ส้มมะม่วงพี่น้องนี่มะม่วงถ้วยหนึ่งเลย เปรี้ยวปากอันนี้เจ๊ เจ๊ปรุงไว้แล้วเด้ มีไอ้ผงปรุงรสผงชูรสนี่ แล้วก็น้ำตาลเด้อพี่น้อง เจ๊ปรุงไว้แล้วนี่ ปรุงไว้แล้ว ใส่หมดเลยพี่น้องให้น้ำ เจิงๆเลย สูตรนี้แซ่บพี่น้อง เจ๊เฮ็ดสูตรนี้ไป เจ๊ซับซับซับใส่กล่องขายให้ ให้ลูกค้า นี่แหละคน คนให้เข้ากัน แต่เจ๊ต้องใส่นั่นให้เขาด้วยนะ แต่ของเจ๊กินเองเจ๊ไม่ใส่ถั่วลิสงนะ เนี่ยของเจ๊จะใส่ถั่วลิสงกับกุ้งแห้ง แต่อันนี้เจ๊จะทำกินเอง กินเองไม่ต้องใส่ทุกคน นี่นะแซ่บขนาดนี้นะโอ้ย มาเปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากยามแลง มาเด้อ มากินมะม่วงส้มมะม่วงเด้อพี่น้อง มันบ่เห็นเจ้าของ มันเห็นทางนี้เนาะ เจ๊จะยก ใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง เจ๊มักใส่ถ้วยเด้ กินบ่หมดก็แช่ไว้เลยนะ น้ำเปรี้ยวมันได้ออก กินบ่หมดดอกพี่น้องมัน แค่เปรี้ยวปากเฉยๆ ใครจะกินหมดเนี่ย มะม่วงเนาะ ตำมะฮุ่งสิหมดอยู่โอ้ยเปรี้ยว มะม่วงแก้วสดขนาดพี่น้อง มะม่วงแก้วเลยนะ ซื้อมาถุงสิบห้าบาทได้สี่สี่ลูก อืม ตาบอดกับมื่นเด้อสุดเจ้า เจ๊ก็กินบ่เปรี้ยวแด้แต่มันก็อยาก ก็เปรี้ยวปากเนาะจักสิกินส้มหยัง อืมพี่น้องเอ้ย ส้มตา ตาหวานเลย ตาหวาน กินมะม่วงอะไรตาหวานทุกเทื่อ หวานตา แต่มันแซ่บเลยน้ำจิ้มมันนี่พี่น้องเอ้ย ค่อยใส่ไอ้ ผงปรุงรส ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสแล้วก็ไอ้น้ำตาล ค่อยปรุงไว้หลายมื้อแล้วเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สว่าง ทั้งขว้างทั้งสว่างทั้งแซ่บ ทั้งสว่างทั้งอันนั้น อืม สดน้ำมันเนี่ย นัวขนาด ใส่แต่น้ำปลาเด้เนี่ยไม่ได้ใส่ปลาแดกนะ ใส่แต่น้ำปลาเด้พี่น้อง อืม สด เจ้ คนไว้แบบนี้นะ เจ้ได้กินบักสามเทื่อเด้อเนี่ย กินส้มแล้วก็หิวข้าวแล้วบัดนี้เนี่ย มันเป็นแบบนี้ตัว พอ ส้มคักพี่น้อง บ๊ายบาย